ฝนตกหยุดแล้ววันนี้เย็นเย็นหนาวหนาว ดูสามสาวใส่เสื้อให้สามสาว วันนี้ต้ม โครงไก่ ต้มโครงไก่ให้สามสาว ใช่ไหม รอกินเลย สาวสาวรอกินอยู่ เดี๋ยวก่อนลูกสิลูกสิอ้าวกัดเอาเลยเหรอ กัดเอาเลยเหรอ ไปละ โอ้ย โอ้ย เอาดีๆลูก โอ้ กินนั่นเลยเหรอ โอ้ยแม่ต้มนานเกิน มันเปื่อย โอ้ เอาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกินตรงนี้ก็ได้ลูก เอาข้าไปไม่หมดอะ ฮะ โอ้ยอร่อยไหม อร่อยไหม